สวัสดีครับพ่อน้องอาร์ท ชาแนลครับ ปลาหมอคางดำ คนไทยทั่วประเทศรู้จักหมดครับ ว่าใครเป็นคนนำเข้ามา ว่าใครเป็นคนทำให้มันระบาด แต่รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานของรัฐไม่รู้ครับ ประชาชนรู้หมดว่าใครเป็นคนนำเข้ามา บริษัทไหนเป็นคนนำเข้ามา คนไทยรู้หมดครับ แต่ตัวเล็กตัวน้อยอย่างเราไม่กล้าพูด หน่วยงานรัฐหรือว่ารัฐบาลนี่ไม่รู้ครับ ถึงรู้ก็ไม่กล้าดำเนินคดี ไม่กล้าดำเนินการ เอาจริงเอาจังกับบริษัทเอกชนรายใหญ่ครับ ไม่กล้าครับ วันนี้ผมจะมาชำแหละจะมาพูดเรื่องปลาหมอคางดำ ก็เห็นระบาดในภาคกลางภาคใต้แล้วนะครับ ภาคตะวันออกก็เห็นระบาดแล้ว ก็แถวนั้นเขาไม่นิยมกินครับ เขาไม่นิยมกินมันเป็นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์เนาะทำลายพวก ถ้าเป็นบ่อกุ้งบ่ออะไรดีเดือดร้อนเลยครับ ชาวบ่อกุ้งนี่ก็ออกมา พูดออกมาโวยวายกันแล้วว่าปลาหมอคางดำนี่เอเลี่ยนสปีชีส์นี่มันทำลาย มันกินพวกลูกปลาลูกกุ้งอะไรนี่หมดเลยครับ บริษัทใหญ่ในประเทศครอบงำในประเทศเราเนี่ยนำเข้ามาตั้งแต่ปี4เท่าไหร่ 45 หรือว่า 47 48 49 อะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องหรือ 50 เนี่ยนะนำเข้ามาแล้วก็มาบอกกรมประมงว่าจะมาเพาะเลี้ยงในพื้นที่จำกัด แล้วก็เลี้ยงไม่ได้บอกว่าปลาตาย บอกว่าปลาตายแล้วก็เอาไปฝังกลบหรือว่าไปดองฟอร์มาลีนแล้วกรมประมงหรือว่าหน่วยงานของรัฐนี่เชื่อครับ เชื่อเขา ยังไม่เห็นผมดูตามข่าวนี่ยังไม่เห็นหลักฐานเชื่อเขาครับ เชื่อบริษัทเหล่านี้ที่กล่าวอ้างมา แต่ถ้าเป็นชาวบ้านพูดผมไม่รู้ว่าจะเชื่อไม่เชื่อ ผมว่าเผลอๆโดนดำเนินคดีอีกด้วย ถ้าชาวบ้านเอามาเลี้ยงหรือว่านำเข้ามาเนี่ยครับ แต่ว่าชาวบ้านอย่างเราคงไม่มีปัญญาหรอกครับ เพราะว่าก็ดูแล้วปลาชนิดนี้มันก็คล้ายๆจะว่าปลาหมอมันก็คล้ายๆปลานิลนะครับ มันคางดำแต่ว่าตัวมันก็เหมือนปลานิลนั่นแหละนำเข้ามาแล้วก็ไม่รับผิดชอบครับทีนี้พอมันระบาดหนักๆหนักๆหนักๆแล้วก็มารัฐบาลเนี่ยผมว่าแก้ปัญหาไม่ถูกวิธีครับ ส่วนตัวผมเห็นด้วยกับคุณพิธานะครับ ที่พูดว่ารัฐบาลจะรับซื้อกิโลละ15 บาทเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไร การรับซื้อนี่เป็นการส่งเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้คนถ้าเขาเอามาขายได้โลละ15 บาทนี่มันแพงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันถูกนะโล15 บาทเหมือนมันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ด้วย ปลาบ้านผมนี่ปลาขาวปลาอะไรที่จังหวัดขอนแก่นนะ เดี๋ยวนี้โลละ10 บาทโลละ5 บาทครับมาดูเลยครับรัฐบาล แต่ว่าปลาหมอคางดำนี่ครับหาง่ายอีกด้วยไม่ได้หาตามนั้นอีกด้วยโล15 บาทครับ <coughs> ถ้าซื้อแล้ว ซื้อไปซื้อมาระวังจะมีคนเลี้ยงนะครับ ระวังจะมีคนเลี้ยงลักลอบเลี้ยงขายนะครับผมเตือนรัฐบาลด้วยความหวังดี <coughs> ทางที่ดีครับ แก้ปัญหาง่ายมาก รณรงค์ให้ประชาชนกินครับ แล้วก็ผู้นำประเทศนายกหรือว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือว่าจะเป็นผู้ว่านายอำเภอออกมากินเลยครับ ง่ายนิดเดียวออกมากินปลาหมอโชว์เลยเชิญชวนชาวบ้านให้ไปช่วยจับช่วยกินครับ ไม่ใช่ว่าท่านมาส่งเสริมแบบนี้ครับท่านทำอย่างนี้มันเหมือนส่งเสริมครับ โลละ15 บาทนี่เอาถ้าตันหนึ่งมันเท่าไหร่ล่ะ100 โลก็150ตันหนึ่งก็1,500เอา ถ้าเกิดเขาเลี้ยงขายรัฐบาลยุ่งนะครับ ผมจะบอกให้เลย ถ้าเกิดเขาเผลอๆปล่อยมันโตมันใหญ่ในบ่อเขาที่เป็นมี 30-40 ไร่รัฐบาลยุ่งนะครับ มันไม่ได้ลงทุนนะครับปลาในถ้าเอามาปล่อยตัว2ตัวแล้วเพราะว่ามันแพร่กระจายเร็วมันโตเร็ว รัฐบาลจะยุ่งนะครับทำอะไรให้คิดด้วยไม่ใช่จะว่าสักจะทำนะครับ คิดด้วยคิดด้วย เงินภาษีประชาชนนะครับที่พวกท่านใช้บริหารเนี่ยไม่ใช่เงินท่านนะครับ ท่านทำอะไรคิดด้วยถามประชาชนด้วยนะครับแล้วไอ้บริษัทที่นำเข้ามามีปัญญาไปดำเนินคดีกับเขาไหมครับ กลัวเขาครับ เขาเป็นนายทุนสนับสนุนท่านหรือเปล่าครับกลัวเขา ถ้าแน่จริงไปดำเนินคดีกับเขามันถึงที่สุดให้ประชาชนดูหน่อยครับ ท่านเป็นรัฐบาลมาจะครบ1 ปีแล้วมีปัญญาทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับไอ้แค่เรื่องปลาหมอคางดำถ้าจัดการไม่ได้นี่ลาออกไปเลยครับไม่ต้องมาเป็นให้คนอื่นเขามาเป็นครับ รัฐมนตรีเกษตรด้วยดูด้วยครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่พูดจะทำดูลูกน้องท่านหน่อยครับทำงานท่านอย่าไปเกรงใจผู้มีอำนาจสิครับอย่าไปเกรงใจนายทุนสิครับ ท่านทำแล้วท่านทำให้มันตรงไปตรงมาสิครับไอ้เรื่องปลาหมอเนี่ยใครนำเข้ามาท่านก็ดูต้นตอท่านรู้อยู่แล้วแหละครับไม่ต้องไปสืบสวนสอบสวนหรอกมันมีข้อมูลอยู่แล้วท่านจัดการเลยครับให้มันเป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะปรับจะลงโทษอะไรก็ว่ากันไปบริษัทเขาใหญ่เขาก็มีเงินให้ปรับอยู่หรอกแต่ว่าท่านกล้าไหมล่ะ ประชาชนอย่างผมตัวเล็กๆเนี่ยออกมาพูดนี่ไม่ได้อะไรหรอกครับ สุดท้ายท้ายสุดผมฝากไปถึงปลาหมอคางดำนะครับ ให้มาระบาดที่อีสานหน่อยครับอีสานนี่ อุดมสมบูรณ์เกลือก็เยอะครับ เกลือก็เยอะโอ่งก็เยอะไหก็เยอะ พร้อมที่จะแปรรูปเป็นปลาร้าเลยครับโรงงานปลาร้าก็เยอะแถวบ้านผมนะ อยากให้ฝาก ขึ้นรถทัวร์ขึ้นเครื่องบินมาลงขอนแก่นก็ได้ครับปลาหมอคางดำมาลงเลยไม่กลัวครับ คนอีสานกินให้เรียบครับ มาเลยครับถ้าแน่ รัฐบาลด้วยดูด้วยนะครับ <laughs> จัดการอย่าไปเกรงใจครับ ฟังประชาชนมากๆครับ คนละปุ๋ยคนละครึ่งก็โดนด่าไปแล้วปลาหมอคางดำก็โดนด่าอีกแล้ว จะทำงานได้11เดือนแล้วจะครบ1ปีแล้วทำงานให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน ทำท่าทำทางมันทะมัดทะแมนเอาจริงเอาจังสักเรื่องสิครับรัฐบาล ไม่ใช่ว่าโดนให้ประชาชนด่าไปวันๆทำอะไรก็ไม่เข้าเรื่องเข้าราวเอาแต่ใจนายทุนไม่เอาใจชาวบ้านเลย ดูนะครับ ไอ้เรื่องปลาหมอเนี่ยให้มันมาระบาดแต่อีสานเนี่ยผมดูมันจะระบาดได้กี่วันครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อน้องอาร์ตช่องน้อยๆเลยนะครับ จะมาพูดมาเล่าอะไรดีๆให้พี่น้องฟังครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ